ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศดรนองสุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special ครับที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงฮะรวมถึงข่าวบันเทิงร้อนๆนะฮะที่รอเสิร์ฟอยู่แล้วในช่วงของบันเทิง On Stage ไปกันเลยดีกว่าครับ
ไม่พูดถึงไม่ได้ครับผมกับเทศกาลแห่งสายน้ำอย่างลอยกระทงที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา แน่นอนครับว่าฝั่งคนบันเทิงนั้นก็ไม่พลาดโพสต์ภาพวิดีโออวดโมเมนต์เทศกาลดังกล่าวกันสนั่นโซเชียล ขอเริ่มกันที่แม่นายการะเกดหรือว่าแม่พุดตานอย่างเบลล่ารานีครับที่กระเตงเหล่าหลานๆที่น่ารักและก็คนใกล้ชิดนั้นไปปล่อยกระทงลงน้ำด้วยชุดสุดชิลกับเสื้อยืดสีขาวและกางเกงยีนพร้อมกับรับหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กสุดแฮปปี้ทำคนฮือฮาอย่างมากครับ มาต่อกันที่สาวคิมเบอร์รี่ครับผมที่ปรากฏตัวในชุดไทยเป็นนางนพมาศงานลอยกระทงไอคอนสยามที่ถมเครื่องประดับสุดอลังการมูลค่ารวมกว่า ยี่สิบ ล้านบาทตามคอนเซปต์ยกย่องนางนพมาศในฐานะสตรีนักปราชญ์ผู้เป็นปฐมบทแห่งประเพณีลอยกระทงนั่นเองครับ ส่วนด้านสาวงามอย่างแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม นั้นครับก็ได้เดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีไทยกับกิจกรรมลอยกระทงณอุทยานเบญจสิริในชุดนพมาศนารีศรีอโยธยาที่ได้แรงบันดาลใจจากการแต่งกายอย่างโบราณของสตรีมีศักดิ์ในสมัยอยุธยาตอนปลายดังปรากฏในจิตรกรรมไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลายนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีเหล่าคู่จิ้นนักแสดงจากซีรีส์วายเรื่องลางสังหรณ์ครับที่ควงคู่กันไปลอยกระทงอวดโมเมนต์หวานทำโซเชียลนั้นกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แซวกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของบิลลี่เบบแท็กภูมิและอีกหลากหลายคู่ครับเรียกว่ามีความสุขแฮปปี้ในช่วงเทศกาลลอยกระทงเทศกาลแห่งสายน้ำของเมืองไทยกันจริงๆครับ